สวัสดีนะคะ สวัสดีวันอังคารนะคะพาเต้งออกมาเดินเล่นนะคะ เราก็ถ่ายคลิปเขานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดูพวกเขานะคะ เดินคนละทิศคนละทางนะคะ ดื้อเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้เอารถมาก็ดื้อเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ มีแดดนะคะ มีแดดนะคะ โอเคนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ เต้ง เต้งก็ไม่ยอมเดินนะคะ อยู่ ที่ทางนะคะ ถ้าชาเต้งไม่เดินทางนี้นะคะ แล้วเราก็โดนลิ้นกัดนะคะ เรานุ่งเกงขาสั้นมานะคะ เต้งหนูจะไปไหนลูก เต้งหนูจะไปไหนหืม หนูจะไม่ยอมเดินใช่ไหม <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยคัดไอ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  ไอเลิฟยูนะคะโยก ไอเลิฟยู ค่ะ อยู่ช่วงในช่วงในช่วงมีอากาศ ไอเลิฟยู นะคะ <laughs> เขาก็ไม่ยอมเดินนะคะ รถจักรยานก็มานะคะเขาก็ไม่ยอมเดินโอ้โอ้ปีปี <laughs> โอ้ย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 ยุงก็กัด จริงๆก็ไม่ยอมเดินนะคะ เต็งเต็งทำไมหนูไม่เดินลูก ฮะ เต็งเต็งทำไมหนูไม่เดิน แม่เต็งน่ารักนะคะเนี่ย ถ่ายรูปออกมาน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย น่าดูเต็งเต็งนะคะใครว่าเต็งเต็งน่ารักไหม เดี๋ยวว่าเขาน่ารักนะ เต็งเต็ง เต็งเต็ง เดินไปหาชาชาดีกว่าเนาะ หนูจะเดินไปไหนหนูจะกลับทางเดิมเหรอ หืม หนูจะกลับทางเดิมเหรอเต็งเต็ง น่ะ เขาคิดก่อนนะคะเขาไม่อยากนะคะเขาอยากมีความคิดส่วนตัวของเขานะคะเขาจะไม่อยากเดินทางโน้นนะคะ ดูชาชานะคะเนี่ยชาชาอยู่นี่ค่ะด้านนี้นะคะ ชาชาจะไปด้านโน้น เต็งเต็งจะกลับหลังนะคะชาชา ไปด้านเต็งเต็งเนาะ แล้วไม่เดินไปเนาะ เราเดินไปที่ทางเต็งเต็งดีกว่าเนาะ หนูยอมพี่เต็งเต็งได้ไหม พี่เต็งเต็งก็ไม่ยอมหนูนะหนูจะยอมพี่เต็งเต็งไหม พี่ชายชอบเดินทางโน้นนะคะโน่นนะคะโน่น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 นี่นะคะ บ้านเราก็จะมีอากาศที่ร่มรื่นนะคะ จะไม่มีถึงจะร้อนก็มีก็ เดินได้นะคะไม่ต้องกางร่มนะคะเพราะว่ามีร่มไม้เยอะนะคะ บางคนเขากลัวแดดกลัวดำนะคะทั้งที่ตัวก็ขาวเขาก็กางร่มนะคะ น่ะเต็งๆเดินทางไหนเดินตามภาษาเนาะไปหนูเดินก่อน หนูเดินก่อนหนูจะเดินไหม ไป เราเดินด้วยกันเนาะโอเคค่ะน่ารักมาก good girl นะคะ เต็งๆ good girl อ่ะเต็งๆ good girl นะคะ น่ารักมากเต็งๆน่ารักมากเมื่อเรารอนานแล้วนะคะเต็งๆโอ้สงสัยคิดได้โอ้ยังไงก็ไม่ชนะนะคะ เขาก็เลยต้องตามใจช้าๆนะคะ แล้วคนที่เดินดูโทรศัพท์ก็ไม่ดูเรานะคะจะเดินชนเราอย่างเดียวนะคะ เนี่ยดีนะที่ถ่ายหน้าเขาไว้นะคะ โอ้ยเราก็โดนดิงตัวลิ้นกัดนะคะเนี่ย ถ่ายดูวิถีเด็กๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อชีวิตเราก็อยู่กับหมากับแมวเนาะ ถ่ายไปก็มี I love you ไปด้วยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในอาการรักนะคะ I love you I love you ค่ะ <laughs> ที่นี่ก็ทิ้งช่องถ่ายดูนะคะที่นี่ทิ้งช่องนะคะ เทน้ำก่อนเทน้ำก่อน เราต้องเทน้ำนะคะ เราเทน้ำค่ะนะ เราได้อยู่ในช่วง I love you นะคะเราก็ต้อง มีเสียงแอะหน่อยนะคะ เขาเป็นเนี่ยยาอบสายซ่านะคะคือเสียงซ่าค่ะเสียงซ่านะคะ เมื่อเราหายดีแล้วเราก็หัวเราะได้นะคะ ผิดกับเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้กับวันนี้คนละคนกันนะคะ วันนี้เราหัวเราะแจ่มใสตามสไตล์โยบนะคะ แล้วศีรษะก็ชิงช่องนะคะ จะเทน้ำก่อนเทน้ำก่อนนะคะ ศีรษะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนนะลูก เสพเสพคันๆก็เหมือนกับลิ้นกัดนี่เลยค่ะ โอ้โหซ่าๆเนาะ ยอบซ่า I love you นะคะ แล้วก็ซ่าซ่าตามสไตล์หยบนะคะหยบเสียงซ่า I love you ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่มี I love you ออกมา ปะปนด้วยนะคะ เพราะเราอยู่ในช่วง I love you ค่ะ เอาคลิปนี้เอาสั้นๆนะคะ ก็ลิ้นมันกัดนะคะเหมือนเต้งๆเขาจะทำงานนะคะเขาจะ ขอโทษขออภัยเด้อเอาแค่นี้ก่อนนะคะจบ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะเต้งๆเขาจะ ทำธุระส่วนตัวเขานะคะเราต้อง รีบเก็บกันเต้งๆอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งนะคะ แล้วเราก็ไม่ทันนะคะดูนะคะ ให้ดูหน่อยนะคะเราก็ต้องเก็บก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ